นะโมตัสสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะอะอุ ขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจรข่าวเดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพคาถาที่สวดไปคือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับเป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ ว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติสมาธิได้คาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยันอันตรายต่างๆได้ครับ ก็เป็นความเชื่อครับใครอยากลองไปใช้ดูไปใช้ได้ครับสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนั่งสมาธิสักสิบห้านาทีตื่นเช้าขึ้นมาใจของท่านจะแจ่มใสและปลอดโปร่งครับผมเอาเป็นว่า ก็เป็นความเชื่อครับ กับสภาวะช่วงนี้สภาวะการระบาดของโควิด สิบเก้า ครับผม ครับวิเคราะห์วิจารณ์ข่าวประเด็นดังของสังคมนักบุญพเนจรข่าวก็จะเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับผมครับ กับเรื่องราวดีๆครับ ประเด็นดังที่เป็นข่าวคือประเด็นที่โรงงานครับ บิวตี้เคมีคอลครับ ระเบิด ที่ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด ครับผม อ่าระเบิดตอนตีสามนะครับของ สองสาม วันที่แล้ว ก็ค่าความเสียหายเนี่ยมันก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ คือ ไฟปะทุระเบิดขึ้นมาเนี่ยมันติดกับสารเคมีนะครับ ที่ใช้ในการผลิตตัวเม็ดโฟมหรือ ฉีดเม็ดโฟมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โรงงานมิวตี้เคมีคอนนี่จากไทม์ไลน์ข่าวเขาก็เป็นโรงงานผลิตพลาสติก นะครับ ก็คืออาจจะฉีดเม็ดโฟมแล้วก็ผลิตพลาสติกขนาดใหญ่ ก็ต้องมีสารเคมีที่ใช้ ผลิต สินค้าพวกนี้นะครับผม เอาเป็นว่า สารเคมีนะครับที่อยู่ในถังนะครับถังสารเคมีขนาด สองพัน ลิตรเนี่ย มันติดประกายไฟแล้วก็เกิดแรงระเบิดขึ้นมานะครับ ก็ระเบิดหลายระลอกครับผม แล้วก็ดับกันตั้งแต่ตีสามเนี่ย ก็ยันเที่ยงบ่ายจนถึงเย็นครับ แล้วไฟก็ปะทุขึ้นมานะครับ ครับจากการที่โรงงาน บิวตี้เคมีคอนเนี่ยระเบิด ก็ การเกิดความเสียหายเนี่ยมันก็เป็นวงกว้างครับ ไม่ว่าจะกลุ่มควันที่เป็นสารเคมีนะครับ ที่มี ผลกับระบบทางเดินหายใจนะครับ และก็สารบางตัว พอกลายสภาพจากโดนไฟไหม้กลายเป็นกลุ่มควัน ก็ใครที่สูดดมเข้าไปก็อาจจะมึนหัวอาเจียนหรืออะไรต่างๆนะครับ ถ้าคนที่มีอาการทีนี้ ตอนนี้ทางภาครัฐเองก็คือ สำนักงานของสมุทรปราการนะครับ อ่าแล้วก็กรุงเทพก็แจ้งช่วยเหลือกันนะครับ ให้ประชาชนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงโรงงานบิวตี้เคมีคอลครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในหมู่บ้าน ก็บางหมู่บ้านเนี่ยก็อพยพตั้งแต่คืนนั้นเลยนะครับ ออกมาให้ห่างจากโรงงานเป็นระยะเวลา อ่าเป็นระยะทางห้ากิโลนะครับ อ่าก็คือ ในละแวกห้ากิโลนั้นอ่า ให้เดินทางออกให้ห่าง จากโรงงานนะครับ เอาเป็นว่าในละแวกห้ากิโลจะมีหมู่บ้านหรือจะมีคนพักอาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆโรงงานก็ให้ออกมาห่างโรงงานครับผมเพราะว่าสารเคมีที่เกิดการเผาไหม้ในโรงงานเนี่ยมันมีผลต่อ ระบบนะครับ ทางเดินหายใจนะครับอาจจะมีสารบางตัวที่ก่อให้เกิด อ่ามะเร็งได้อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ โรงงานระเบิดเนี่ย คือไฟไหม้ก็ยังพอว่านะครับ พอไฟมันไหม้อะไรต่างๆมันก็คือไหม้แค่ค่าความเสียหายในโรงงาน แต่ทีนี้มันระเบิดด้วยอ่าระเบิด ทีนี้มันก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆที่มันล่องลอยออกไปนะครับล่องลอยออกไป แล้วก็มันมีการสร้างหมู่บ้านนะครับ ติดกับโรงงานเลยอะไรประมาณนี้นะครับแรงระเบิดมันก็ทำให้ คือไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองควันอะไรต่างๆมันก็กระจายเข้าไปในหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงนะครับ เกิดความเสียหายครับผมเพราะว่าบ้านแต่ละหลังนะครับมันก็มีหลังละจากไทม์ไลน์ข่าวมีหลังละเจ็ดล้านอ่าห้าล้านเจ็ดล้านก็ว่ากันไปนะครับ พอเกิดความเสียหายมันก็จะมีกลุ่มควันเข้าไปเกาะที่บ้านไม่ว่าจะเป็น แรงระเบิดมันทำให้ชิ้นส่วนบางอย่างที่อยู่กับโรงงานคือ ลอยไปนะครับทำกระจกบ้านเสียหายอะไรต่างๆและบ้านบางหลังก็พังยับเยินนะครับจากไทม์ไลน์ข่าวทีนี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ คือ รายการโหนกระแสก็ได้เอาไปออกนะครับถามชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นนะครับ คือที่อยู่ติดกับโรงงานเลยแล้วก็ละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็เอาเป็นว่า จากทางที่เจ้าหนี้เจ้าหน้าที่นะครับ เข้าไปดูประวัติของโรงงานว่ามีประกันอะไรไว้มั่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า โรงงานทำประกันเนี่ย ไว้ตัวโรงงานคือทรัพย์สินโรงงานเสียหายนี่สามร้อยกว่าล้านนะครับ แล้วก็ประกัน ทรัพย์สินเสียหายภายนอกนี่น้อยมากก็คือยี่สิบกว่าล้าน อ่าในยี่สิบล้านเนี่ย ตอนนี้ค่าความเสียหายปาเข้าไปนะครับเขาคำนวณคร่าวๆก็ประมาณเจ็ดร้อยล้าน กับโรงงานบิวตี้เคมีคอลนะครับ ทีนี้ ชาวบ้าน จะเรียกร้องได้ยังไง ก็มันมีหน่วยงานอัยการครับไปเปิด รับเรื่องราวร้องทุกข์อะไรต่างๆอยู่ที่สภ.กิ่งแก้วนะครับ ก็ใครที่เกิดความเสียหายแล้วแวกใกล้เคียง ก็เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ได้นะครับกับทางอัยการอัยการก็จะสืบสวนสอบสวนนะครับ เพราะว่าค่าความเสียหายเนี่ยมันเป็นค่าความเสียหายครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ตามตัวเจ้าของโรงงานอยู่นะครับ เอาเป็นว่าโรงงานนี้จากไทม์ไลน์ข่าวที่ออกมาก็ คือไม่ไม่ได้มาตรฐานนะครับแล้วชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านติดกับโรงงานก็บอกว่า คือพอ มันมีการทำงานของเครื่องจักรอ่ามันมีการทำงานของเครื่องจักร มันก็จะมีกลิ่นนะครับอ่ากลิ่นเหมือนถ่านหินเหมือนอะไรต่างๆนะครับ ของอ่า ร่องรอยออกมาจากโรงงานอ่า ทางผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันเป็นกลิ่นของสารเคมีที่มันรั่วนะครับที่มันรั่วแล้วก็สารเคมีพวกนี้นะครับบางตัวเนี่ย อุณหภูมิแค่สามสิบสององศาเนี่ยแค่เปิดสวิตช์ไฟเนี่ยมันก็สามารถที่จะติดไฟนะครับแล้วก็ไฟลุกขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้ ก็โรงงานนั้นน่ะ ก็ลุกไหม้ตอนตีสามครับผม ก็คาดว่าสารเคมีนี่อาจจะรั่วมานานแล้วเพราะว่าทางลูกบ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยู่มาสองปีแล้วเวลาเขาได้ยินเครื่องจักรทำงานมันก็จะมีกลิ่นนะครับกลิ่นของสารเคมี พวกนี้นะครับ เอาเป็นว่าสารเคมีบางตัวที่ใช้กับโรงงานฉีด เม็ดพลาสติกหรือฉีดพลาสติกขนาดใหญ่เนี่ย มันก็ต้องเป็นสารเคมีที่ค่อนข้างจะ มีปฏิกิริยากับ ไฟนะครับเชื้อเพลิงหรือความร้อนอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้ เกิดประกายไฟประกายไฟมันลามเข้าไปหาถังสารเคมี สองพัน ลิตรมันก็ระเบิดครับผม ระเบิดแต่ก็อีกในหนึ่งก็ควบคุมไม่ได้ครับอ่าควบคุมไม่ให้มันลามไปหาถังสารเคมี สองหมื่น ลิตรอีกทีนึงนะครับแต่ไฟที่มันปะทุขึ้นเนี่ย ทางกลุ่มของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเอง เขาก็ไม่แน่ใจนะครับว่าข้างใต้ของโรงงานนี้จะมีฝังถังสารเคมีไว้อีกหรือเปล่าเพราะว่าไฟทำไมมันยังปะทุขึ้นมาอีกได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็การเร่งระดมดับไฟนะครับตอนนี้มันก็ยังไม่สงบมากพอด้วยอุณหภูมิความร้อนนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ในโรงงานเพราะว่านักดับเพลิงนะครับ อ่าที่เขาสูญเสียผู้อ่าสูญเสียเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไปเนี่ย เขาก็บอกอยู่ว่า คืออุณหภูมิเนี่ย ที่อยู่ตรง ที่เกิดระแรงระเบิดนะครับในโรงงานเนี่ยก็ยังมีอุณหภูมิสูงอยู่ และเขาไม่แน่ใจว่ามันมีสารเคมีที่ตกค้างอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ การอพยพผู้คนออกมา ให้ห่างจากโรงงานนะครับละแวกห้ากิโลแล้วก็อพยพผู้คนให้ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกก่อนนะครับ รอให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมสารพิษนะครับเข้าไปตรวจสารพิษ ว่ามันมีสารพิษหรือเปล่าประมาณ สองถึงสาม วันครับถ้าไม่มีสารสารพิษแล้วถึงจะสามารถกลับเข้าไปอยู่อาศัยหรือทำกิจการอย่างอื่นได้นะครับ แต่ทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับค่าความเสียหาย มูลค่ามันมากกว่าที่โรงงานได้ประกันไว้นะครับ เพราะว่ามันมีหมู่บ้านหลายหมู่บ้านอยู่ละแวกนั้น แล้วก็บ้านใกล้เคียงอ่าหลายหลัง ก็พังเสียหายแล้วครับหลังละเจ็ดล้านแปดล้านอะไรประมาณนี้ แล้วก็จากฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นมลพิษอ่าเป็นมลพิษ ใครที่เกิดความเสียหายละแวกใกล้เคียงก็เข้าร้องทุกข์กับสำนักอัยการ อ่าได้ที่สภ.กิ่งแก้วครับผมอ่า ก็เขตเจ้าของพื้นที่ แต่ทีนี้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากไทม์ไลน์ข่าวเนี่ย คือความเสียหายจากที่มันเกิดขึ้นมันมากกว่าวงเงินประกันนะครับที่โรงงานได้ทำประกันไว้ แต่ทีนี้ ชาวบ้านก็ ยัง คือคิดไม่ออกหรอกครับ ว่าจะไปเอาเงินกับเจ้าของโรงงานได้ยังไง เพราะว่ามันต้องคำนวณค่าเสียหาย แล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่สืบนะครับ สืบดูนะครับประเมินค่าเสียหายและไปร้องต่อศาลนะครับเป็นคดีแพ่ง ทีนี้คดีแพ่งเนี่ยหลายๆคดีเองเนี่ยเหมือนทาง ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกครับ ว่า เกี่ยวกับโรงงานที่มีสารเคมีและเกิดเกิด คือไฟไหม้หรือระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ใช้เวลายื้อไปถึงศาลฎีกาเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบปีนะครับ อาจจะได้เงินตามส่วนแต่ก็อาจจะได้ไม่เต็มอ่า คือ วงเงินประกันน่ะที่ทางโรงงานมีอยู่นะครับบุคคลภายนอกหรือเจ้าของโรงงานจะชดใช้เนี่ยมันมีแค่สี่ร้อยล้าน แต่ค่าความเสียหายมันมากกว่านั้นเนี่ย คือ ทาง ผู้เสียหายเองเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็กลัวว่าทางเจ้าของโรงงานเนี่ยจะไม่จ่ายเงินแล้วก็บ่ายเบี่ยงหลบหนีอะไรประมาณนี้นะครับต่อให้ขึ้นไปถึงศาล ก็จะต้องยื้อคดีกันและก็ใช้เวลายาวนานเป็นสิบปีครับผม จะทำยังไงได้ครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เอาเป็นว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ครับ แล้วก็ความเสียหายมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตรงจุดของโรงงาน มันกลายไปเป็นลามไปหา หมู่บ้านอื่นแล้วก็ประชาชนที่เกิดความเสียหายอีกหลายเจ้านะครับ ไม่ใช่แค่ว่าคือชาวบ้านก็คิดไม่ออกหรอกครับ ต่อให้ไป แจ้งความร้องทุกข์อะไรต่างๆเผื่อเจ้าหน้าที่จะสืบสวนสอบสวนและก็หาค่าความเสียหาย แล้วก็ไปแจ้งให้ทางเจ้าของโรงงานมาชดใช้เนี่ย ก็ต้องใช้เวลายาวนานครับเพราะว่ามันต้องขึ้นต้องสืบคดีขึ้นฟ้องต่อศาลว่าทรัพย์สินตัวนี้มันเสียหายจาก โรงงานที่เกิด แรงระเบิดหรือเพลิงไหม้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วครับ ทีนี้จากเหตุและผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็พูดได้ตรงๆว่าก็คือหลักของชาวบ้านนะครับ พูดกันไปตามความจริงว่าซวยแหละครับ ดวงซวยเขาเรียก นะครับเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย บางคนก็ไม่ได้ทันได้ตั้งตัวครับ บางคนก็กำลังดูทีวีอยู่ในบ้าน ก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่าหรือระเบิดนึกว่าหม้อแปลงระเบิด ที่ไหนได้พวกเศษอะไรต่างๆเนี่ยถล่มเข้ามาในบ้านครับพังเสียหาย ทีนี้ ก็ยังมึนๆงงๆกันอยู่แล้วก็ย้ายอพยพกันออกจากหมู่บ้านนั้นตั้งแต่คืนนั้นแหละครับ แล้วก็ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ทางเจ้าที่ก็บอกว่าให้แจ้งความร้องทุกข์กับสำนักอัยการนะครับมาตั้งโต๊ะอยู่ที่สภ.กิ่งแก้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางเจ้าที่ก็ตามตัวเจ้าของโรงงานเลยแหละครับจ้าละวันก็ยังไม่เจอตัวแล้วครับ แต่เขาหลบไปอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ก็ยังไม่เจอตัว ทีนี้ชาวบ้านก็เอาเป็นว่าคิดมากแล้วครับคิดหนักแล้วครับหลายๆคนนะครับไม่รู้จะไปเอาเงินคือใครจะมาเป็นคนเอาเงินมาเยียวยาให้ <laughs> บางคนอ่าคนจีนที่ว่าอาศัยอยู่ที่ไปซื้อบ้านอยู่ติดกับโรงงานนะครับไปออกรายการโหนกระแสก็บอกว่าทั้งตกงานทั้งไม่ได้ทำงานช่วงโควิดแล้วเงินก็ไม่มีแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วใครจะเอาเงินมาให้เขาใครจะมาช่วยเยียวยาใครจะจ่ายค่า ค่าตัวบ้านเขาที่ฟังเสียหายนะครับ อ่าความถูกต้องมันก็จะอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ ก็ต้องว่ากันไปตามเหตุและผลครับ แล้วก็ เขตพื้นที่นั้นก็ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าเขตพื้นที่นั้นมันเป็นพื้นที่ สีแดงนะครับ คือไม่เหมาะที่จะ เป็นเขตของโรงงานโรงงานควรจะย้ายออกไปตั้งแต่ทีแรกแล้ว อ่ะแล้วก็โรงงานนี้ได้มาตรฐานหรือเปล่าที่มีสารเคมีรั่วออกมาก็เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไปสืบกันต่อครับผมก็ตามกันดูครับว่ามันจะเป็นยังไงค่าความเสียหายจะเก็บเงินกับใครหรือจะได้เงินกับใครก็ว่ากันตามไปตามเรื่องครับ ขอขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญพเนจรข่าวด้วยนะครับขอขอบคุณครับ นะโมพุทธายะสาสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ